แล่นไปถ่ายเอารถมันเราออกมาแล้วรถเราก็ได้ยังจะไปถ่ายอยู่บ่ได้ดอกไฟ
นี่นะคะขอบพระคุณนะคะ
รถลุงมาแล้วนะครับโน่น
รถลุงมาแล้วนะคะรถลุงมาแล้วค่ะ
ครับ ของยูทูบเบอร์เราลงมาแล้ว
นี่นะคะรถลุงมาแล้วนะคะ FC รถลุงมาแล้ว
คงจะเลี้ยว
นี่นะคะสู้ๆค่ะ
โอ้สวัสดีนะครับลุงป้าครับ
นี่นะคะรถลุงมาแล้วนะคะ
ขอให้ผ่านอุปสรรคนะให้กำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับผม
นี่เราเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ
เราชาวยูทูบเบอร์ กกอกไม่ใช่กิ๊กก๊อกนะกกอก
ตอนนี้ก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะกำลังเดินทางมานี่นะคะเนาะ
ตอนนี้ยูทูบเบอร์เราโอ้โห
ก็
ขนกันมาเป็นขบวนเลยนะครับผม
นี่นะคะเนาะ
ไม่
มาให้กำลังใจนะคะแต่ละท่านนะคะนี่ก็มียูทูบเบอร์นะคะมา
ติดตามมานานแล้วขอบคุณนะครับผมยังไงก็ติดตามเรื่อยไปเด้อ เข้าไปดูคลิปอะไรให้หน่อย
รอนะคะเนาะก็ส่งกำลังใจให้ลุงนะคะ
ช่วงหลังผมก็ไม่มีคลิปเหมือนกันนะไม่ได้ถ่าย
ป้าเยินบัดดี
ครับคุณมาจากระยองมาแล้วเนาะ
แอดบัดดีอีกครั้งค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
คุณยิ้มธนพลครับผมครับผม
นี่นะคะก็
ก็ติดตามกันมาตลอดเลยนะครับ
มันเป็นภาพที่น่าประทับใจนะคะเป็นภาพที่น่าประทับใจที่ทุกคนก็
ขออนุญาตลงคลิปก่อนเด้อที่บอกให้
มารอให้กำลังใจลุงป้านะคะมารอให้กำลังใจลุงป้านี่นะคะ
นะ ช่องสาย
ค่ะก็ยายรองก็แต่ง
มาจากปารีสเลย
ป้า
ตัวนี่นะคะ
มาเลยนะครับโอ้
แฟชั่นเลยนะคะ
ยูทูบเบอร์เรากำลังใจกันเยอะแยะ
เปิดได้มั้ยหรือว่าต้องลงอย่างเดียว
ต้องลงอย่างเดียว
43 นาทีครับ
นะคะยายรองนะคะยายรอง
วันก่อนเสือลืมนะโอ้ตั้ง
เสือ
แต่งตัวสวยนะคะ
3-4 ครั้ง
แบบนี้มีโฆษณาไหมเนี่ย
FC จ๋านะฮะ
เอานั่งลงยืนให้ดูก้น
ก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนเดี๋ยวดูโทรศัพท์ให้พี่รองแป๊บหนึ่งนะฮะ
มันทำไมมีเครื่อง มันทำไมมีเครื่องหมาย
นี่นะคะคุณนันซี่ขอบพระคุณค่ะนี่นะคะแอดเสือ ยายมาตรงนี้หน่อยยาย
มันไม่ได้เปิดโฆษณา
ยายลองมาตรงนี้หน่อย
โอ้ย นั่น
ยายลองจ๋า
เอาให้ได้11 นาทีมันกั้นโฆษณาได้ 2 ครั้ง11
ยายลอง
นาทีโฆษณาได้ 2 ครั้งกั้นให้ได้รอให้ได้11 นาที
ไม่ได้ยิน <laughs> ยายลองไม่ได้ยินนะคะเนาะ
อ๋อต้องได้
ขอบพระคุณนะคะคุณแนนซี่ขอบพระคุณ
ถ้า8 นาทีกั้นได้1 ครั้ง
อ้าวแล้วเรามาทำอย่างนี้ว่าเปิดเหรอหรืออะไร
ค่ะนี่นะคะเนาะ ก็ตอนนี้ยายจำลองก็เป็นแบบแต่งตัวแฟชั่นเลยนะคะสวยนะคะคุณประสิทธิ์
เพราะใส่ที่หลังไงพอลงปุ๊บก็ใส่โฆษณาได้2 ครั้ง
ใส่สองตัว
สวัสดีค่ะ
11นาทีใส่ 2 ครั้ง
ขอบพระคุณนะคะ
ก็อย่างน้อยก็ได้ย้อนหลังสักนิดหนึ่งก็ยังดีไง โอ้มันก็เป็นไปตามวัยแหละว่าปูนนี้แล้วเนาะ
ผลไม้ปูนแม่บ้าน
เสือ พูดอะไร
ดูครับตั้งแต่ตื่นมา
ลืมใส่โฆษณานะ
เสือ
คุณแนนซี่นะคะคุณอนงมากดให้กำลังใจแล้วนะคะ
โอ้โหเป็นไรขวัญ บ้านสวัสดีครับ
พี่รอพี่รอ
ขอบพระคุณค่ะคุณอนง
ต้นเป็นกำลังใจให้
คุณแนนซี่ขอบพระคุณค่ะ
บ้านนี้คืนบ้าน
นะคะขอบพระคุณนะคะ
FC จ๋าอย่าลืมกดไลค์นะครับ
นี่นะคะทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจ
ใครเนาะเนนน้อยเนี่ย
ยายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแต่งตัวสวยจังเลยยายขอหน้าปกหน่อย
อ้าว ยังไม่เจอกันเหรอ
ยายขอหน้าปกหน่อย
ยายรองสวัสดีค่
สวย
ยังไม่
หมวกแดง
ะ
เจอกันเหรอ
มาก
สวยจัง
เนี่ยเพิ่งเจอกันนะฮะ
วันนี้เป็นสาวน้อยหมวกแดง
สวยมากเลย
สวัสดีครับป้าครับ
หนูมาได้2 วันแล้วค่ะ
ดูเป็นสาวน้อยหมวกแดง
นี่นะคะก็ยายจำลองนะคะ
ถอดแมสออกปากแดงอีกนั้นนะ
แต่งตัวสวย แต่งตัวสวยสวยไม่ส่างเลย
ถุงมือสีหวานแหววนะครับ แมส
โอ้ป้องกัน
สวยไม่ส่างเลยนะยายนี่
สีรุ้งนะโอ้โหมาดามนะครับ
ไวจับไวจับนี่นะคะดูยายลองแต่งตัวนะคะสวยมาก
สบายดีครับโอ้ยากน้ำป่าน้ำ
นี่นะคะ วัยรุ่น
เจ้านินเป็นยังไงบ้างเจ้านิน
หยังพวนอยู่ เจ้านี้โอ้มาอยู่บ้านหูเว้ย
รู้ไหมว่าวันที่ไอ้เจ้านินมันกลับมาไอ้นมเปรี้ยวมันนอนเหงาเศร้าซึมอยู่ครึ่งวันแล้วนะ
นี่นะ
อันนี้ก็เศร้าเหมือนกันนะมาวันแรกเศร้าเลย
<laughs> เอายายสวย
เ
เพิ่งจะดี
ค่ะก็เป็นความน่ารักเอาแล้วยายมากับใครคะ
ปลี่ยนเลย
อ๋อมากับน้องเอ็มอ๋อ อ๋อแมงกะบี้อ๋อแมงกะพรุน <laughs> อ๋อรู้สึกว่าแมง อ๋อน้องอ้อไม่อยู่เนาะไปอบรมใช่ไหม อ๋อนั่นแหละดูแล้วได้ดูน้องอ้ออยู่
อยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อค่ะค่ะ นี่นะ
ก็เลย อาศัยรถ
ไม่เป็นไรเนาะขอให้ยายได้มาเนาะ
ตื่นไม่ทันลุง แล้วก็เดินออกมาไกล
อ๋อนี่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกเรา
ก็ตามมาเนาะยายเนาะ จ้ะก็เป็นน้ำใจจากยายรองนะคะยายจำลองก็มีน้ำใจให้กับลุงป้าเสมอนะคะ
ตัวเป็น
อันนี้หลานยายจำลอง
ที่ไหน
หลานยายจำลอง
ดูแพม
สวยเหมือนยายเลย
โอ้ยเพิ่งจะเห็นนี่
นี่นะคะก็สวยเหมือนกัน
มาเดิน
นี่นะคะ นี่นะคะอย่าเดินคนเดียวนะ
หาหลงลูกหลงเต้าแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
นี่นะคะ นี่นะคะก็ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะน้องตอนนี้ก็ป้าก็นั่งอยู่
สวยมากนะครับผม
นะคะป้า
ใครว่าได้เมียสวยจัง
นี่นะคะเนาะ
ให้ตุ้มตามอกหัก
FC อยู่ตรงนี้ก่อนนะ FC อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแอดไป
ร้านป้า
ขอจะคลิป
จอมทำผมนี่เองไม่ใช่ป้าจำลอง
เนี่ยนะคะน้องยูทูบเบอร์ย่าหนิงกินข้าวยัง นี่นะคะเราก็
ขึ้นนะครับขึ้นนะครับ
ไปดูป้านะคะ นะคะป้าแตนก็ถึงแล้วนะคะ
นี่ป้ามี เอามาใหม่มากินน้ำเดียวมากินน้ำเดียว
โอ้ยแซ่บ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 
กินเก่ากันเด้อบัดนี้เด้อให้กินน้ำไปเด้อ
ออกมาแต่เหิงคือบอกกิน
เดี๋ยว
หากินแต่น้ำ
คอยออกมาที่หลังเจ้าดิ
กินหมี่ซื้อไปให้เด้อนั่นย่าชีบอกว่าถาป้า
หาป้าก้อนมาสั่นว่า
เป็ดเจ
มันเป็นจังไง
โอ้เป็ด
เป็ดเจเห็นไหมเนี่ย
เป็ดเจสู้หน่อไม้เจไม่ได้
อย่ากินเป็ดน้ำกันเด้อเป็ดเจเด้อ
กลายเป็นอะไรนะ ปนกันเป็น
แต่ว่ามันแยกได้
ดูไอ้นั่นไก่ไอ้นี่เป็ด
อันนี้ไก่เจครับ
ก็ได้เจเด้อ
ใช้ไก่เจ
นั่นแหละเจ
โอ้ยมันโมแมนสิ
โอ้ไก่อีหลีอะไร
เอ้ยเขาคิดว่ามันเจมันก็เจหรอกนะ
มันอยู่ในความคิดเท่าบ่
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
แจ่วแจ่วแจ่ว จิ้มแจ่ว
มาเด้อครับเด้อกินข้าวเช้านำกันนะ
ว่างรถใช้กดเด้อ
กินข้าวเช้าน้ำกันเด้อพี่น้อง
ป้ายืมแน่เลยอยู่ว่าหมู
ไม่ได้
แน่
พอจะหัวอะไรเลยนั่งกินน้ำขยันเลยมา
เออไปยังสั่นละ
จะปังเต็มเต็มเลย
มันก็ซ้ำแล้วมันกล่องข่อยไหม
ขออนุญาตค่ะนะคะ
ยับบอกว่าเป็นบ่
ดูไม่ถึง100คนด้านๆนะครับช่องมนโอม
โอ้
เอิ้นคนเบิ่งแน่นี่
เห็นคนนั่งอยู่กับว่ายับออกเลยเนาะกล้องกันเลย
คนเบิ่งในช่อง
มันมีขาอยู่บอกมันยางออก
อันนี้แอดชัยนะครับ มากวนนะครับ
ยัง
หมุนกล้องขึ้นบนนะครับ
FC มากินข้าวค่ะ
มีคนเดียว
อันนี้นะมันคุ้นๆนะมันเหมือนอันที่ลุงจิมมี่เคยสั่งมาให้กินเลยเนาะ
ย่าของข้าวเหนียว
ป้าก็ออกมาทานข้าวหน้าศาลนะคะ ก็จะมีย่าอาชิหน้าตายนะคะแอดชิดด้วยนะคะก็
เออครับกินข้าวเช้านำกันนะครับ ภาพเต้น
พากันทานข้าวนะคะ
มากินข้าวน้ำเดียว
ชายชุดดำ
โอ้ย
เจ้ามาห่อตอนใด
ฮะ
เจ้ามาห่อตอนใด
คอยแอบมาคอยแบบ
มาหอดเต็มมืออื่นนี่วะติ
เออมาหอดทำอื่น
แมนบ่
เออเว้าแล้วกันไอซิดไอซิดเว้าแล้วกันมื้ออื่นจะไปใส่มากกว่า
ยักษ์บ้างวะ
นะนี่มาแก่ที่มา
ไปข้างหลังมาตัวมาแล้วรถกับข้าว
เอากระถามก็ตอบแม่
มาแล้ว
น้ำเนจ้ามาครับมาครับ
มันเหมือนมากเลยเหรอ
ป้าแตนก็
มกยังละสิ
ทานข้าว
อันนั้นนะน้าตายกินไก่เจว่ะ
ลงแอมบวช
เป็ดเจ
เป็ดเจค่ะ
มกยังอันนี้นะมกปลา
ซิมเบิงตัวอย่างหูเนาะ
ผู้ใส่เป็ดเจโปรตีนเกษตรวะ
โอ้เขาทำอย่างอ้าวแตงบอมีแตงเด้กินแตงจะได้ไม่เลี่ยน
นะคะป้าแตนก็ย่าอาชิก็นั่งทาน
โอ้ยเขาเป็นอีเลียล่ะมาเฮ็ดเขาว่าเจซื่อๆแม่
เขาจะตัวว่าเจ แล้วกับเป็ดตัวจริงกันละ
มันทำมาจากแป้งไม่ซึ้ง
เขาจะตัวซื่อ
ขออนุญาตทานข้าวนะแม่ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เด้อ
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
โอ้ย
ไม่ใส่ แมสแน่ดูโอ้เขาเจ้ากินข้าวครับผมพี่น้อง
ข้าวมาแล้วนะ
กินข้าวไม่จำเป็นต้องใส่แมสนะครับผม
ในบางหน้าผู้ใดกินของใส่แมน
ผมน่ะใส่อยู่
ไก่
จะถามยังก่อน
กินไก่เจ้าหาไว้แล้วไป
นี่นะคะก็มาดูป้าแตนนะคะ
ไอ้สั้นว่า
ทานข้าวนะคะตอนนี้ก็
ไอซีโค้ยเสีย
ทานแล้วนะคะ เราก็ คลิปแล้วนะคะ เราก็ออกไป ที่นั่งของเรานะคะเนาะ
ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับพี่น้อง
นะคะพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ